วิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ครับเพื่อนๆครับวันนี้เหมือนเดิมครับทุกลีกนะครับที่เตะจะมาวิเคราะห์กันครับแล้วก็ วันนี้ไม่มีบิ๊กแมตช์นะครับผมโอเคไม่เสียเวลาครับเดี๋ยวไปวิเคราะห์ทีละคู่กันเลยนะครับเพื่อนๆครับใครเป็นแฟนเชลซีวันนี้แฟนลาซิโอนะครับผมน่าจะง่ายเพราะว่าวันนี้ผมว่าเจอคู่ต่อสู้ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่โอเคครับใครชอบการวิเคราะห์ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับโอเคมาไปดูคู่แรกครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซีครับเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมเวลาตี 3ครับ ปัจจุบันเชลซีอยู่อันดับที่ 6 ของลีกครับ win rate ในบ้านมี 45.5% ได้ 20 ประตูเสีย 14 ประตูครับ เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 14 ครับผมเกมเยือนมี 27.3% ได้ 12 ประตูเสีย 18 ประตูครับ พบกันมา 10 ครั้งครับเชลซีเข้าวิน 4 ไม่เข้า 5 เจ๊า 1 ครับชนะไป 6 เสมอไป 1 แพ้ไป 3 ครับในบ้านเชลซี 4 เกมหลังสุดเขาชนะเวสต์แฮมทุกนัดถือว่าดูดีมากตามกราฟ Head to Head นะครับ ฟอร์มปัจจุบันเชลซีครับ 10 เกมหลังสุดเข้าวิน 3 ไม่เข้า 7 ครับชนะไป 4 แพ้ไป 3 เสมอ 3 ในบ้านเชลซี 6 เกมหลังสุดครับเชลซีชนะไป 4 แพ้ 1 เสมอ 1 ข้อดีคือในบ้าน 6 เกมเชลซีครับมีสกอร์เยอะทุกแมตช์ครับ เวสต์แฮมข้างหน้าไม่สวยแต่ข้างหลังดูดีครับ 10 เกมเข้าวิน 6 ไม่เข้า 4 ชนะไป 3 แพ้ไป 4 เสมอ 3 ครับเยือนเสมอบอร์นมัธชนะเซาท์แฮมป์ตันแพ้แมนซิตี้ครับผมนะแพ้แอตตันแล้วก็เสมอแอตตันวิลล่าครับ เชลซีพัก 5 วันครับไปเยือนไบรตันในบอล FA ครับเวสต์แฮมครับพัก 12 วันครับเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดครับดูนักเตะคู่นี้หน่อยครับ เชลซีวันนี้ภาพรวมดู full team ครับผมกองหน้านิโคลัสแจ็กสันโคพาเมอร์ครับส่วนจอร์แดนซันโชครับเอนโซเฟอร์นันเดสครับผมไซเซโดดูครบดีครับมาดูเอเก้ครับริชเจมครับคู่กับคูคูเรย่าครับผมนะซาโรบาคู่กับตัวของไอเลวี่โควิลครับมีโกมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ที่เห็นตัวเจ็บวันนี้ก็ยังเป็นชุดเดิมผมคิดว่าเชลซีดู full team ดีนะไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่ครับเวสต์แฮมปัญหาเดิมครับนักเตะเจ็บบ่อยครับกองหน้าวันนี้ใช้ตัวของลูคัสปาเกต้าครับแล้วก็ โมฮัมเหม็ดคูดุสคู่กับตัวของโซเลอร์ครับผมวานบิสซาก้าคู่เอเมอร์สันครับแล้วก็เอสันอาเวเรสคู่กับโทมัสซูเชคครับผมมารูปานอฟคู่กับกิลแมนแล้วก็เชดเวลครับโกลฟาเมนสกี้ครับ ภาพรวมตัวเจ็บเป็นพวกกองหน้าที่ซื้อมาเจ็บเยอะนะครับผมส่วนเชลซีมีปัญหาแค่โกที่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับแทบจะ full team นะครับเชลซีวันนี้ครับ ไอตัวปัญหาโกนี่ผมไม่ชัวร์นะว่า เป็นยังไงผมไม่ได้เจาะข้อมูลตรงนี้มาครับเพราะว่าดูแต่เรื่องไอพวกผมชอบดูเรื่องเกมที่มันเซตบอลจากโกขึ้นไปที่แบ็คไอเหมือนของลิเวอร์พูลผมชอบดูบอลแนวนี้ครับก็เลยจะมีข้อมูลนี้เยอะหน่อยแต่ตัวอื่นข้อมูลอาจจะไม่เยอะด้วยขออภัยนะครับ วันนี้เชลซีอันดับที่ 6 เจอเวสต์แฮม 14 ครับข้างหน้าเชลซี 1.5 ครับ ตาม head to head ครับเชลซีข้างหน้า 1.5 มี 2 ครั้งครับ 2-0 กับ 1-1 50-50 ครับข้างหลังลบ10ครับมีประมาณ 4 ครั้งนะครับผมก็ 5-0 2-1 ครับ 0-1 แล้วก็เสมอ 2-2 ครับผมคิดว่ามองที่ 50-50 ได้ครับคู่นี้ครับ ฟอร์มเชลซีปัจจุบันในบ้านครับ 1.5 มี 2 ครั้งครับ 2-1 เบรนท์ฟอร์ด 3-1 วูฟครับมีสกอร์เยอะ 2 แมตช์เลยข้างหลังลบ10ครับ 5-0 มอร์แคมป์ครับ 8-0 โนอาดูดีครับเชลซี เวสต์แฮมเจอทีมใหญ่ๆครับแพ้สเปอร์ 4 ประตูครับชนะนิวคาสเซิลได้ครับแพ้แมนซิตี้ 4 ประตูครับนะเจอแพงแพ้ 4 แพ้ 4 ครับโอ้โหตามกราฟออกมาเวสต์แฮมปีนี้ไม่ดีครับเจอทีมใหญ่ไม่น่ารอดครับเชลซีช่วงนี้หมัดหนักด้วยนะครับนะถึงแม้ล่าสุดครับจะนำแมนซิตี้ก่อนนะโดนซัดไป 3 หมัดเต็มคางไปก็ตามครับแต่ว่าภาพรวมเชลซีนะ5เกมหลังสุดยิงประตูได้ทุกนัดครับค่า 1.5 น่ารุ้นเชลซีนะครับนะผมชอบครับนะ head to head 50-50 ครับติดว่าน่าจะมีสกอร์เยอะไม่ไหนก็น่าสนใจคู่นี้เชลซีเจ้าบ้านน่าสนใจครับแต่ผมคิดว่าคู่นี้ยิงกันมีสกอร์เยอะด้วยครับ คู่ต่อไปดูกายารี่เจอกับลาซิโอครับเป็นบอลอิตาลีเซเรียอาครับ ปัจจุบันกายารี่อยู่อันดับที่ 17 ครับ win rate มันมี 27.3% ครับได้ 12 ประตูเสีย 19 ประตูติดลบทั้งคู่นะครับลาซิโออยู่อันดับที่ 4 ครับเยือนมี 54.5% ได้ 18 ประตูเสีย 14 ประตูครับ พบกันมา 10 ครั้งครับ Head to Head ชัดเจนครับกายารี่เข้าวินลาซิโอไป 3 เจ้า 2 ไม่เข้า 5 ครับเสมอ 1 แพ้ไป 9 เท่ากับ 10 เกมไม่เคยชนะครับในบ้าน 5 เกมกายารี่เจอลาซิโอแพ้ทุกแมตช์ครับ ฟอร์มปัจจุบันก็ไม่ดีครับ 10 เกมกายารี่เข้าวิน 4 ไม่เข้า 5 เจ้า 1 ชนะไป 3 เสมอ 1 แพ้ไป 6 ครั้งครับในบ้าน 4 เกมชนะเวโรนาแพ้ตาลันตาแพ้อินเตอร์มิลานแล้วก็ชนะเรเช่ครับแบบเจอทีมใหญ่สู้ไม่ได้นะครับ ส่วนลาซิโอเองครับ 10 เกมเข้าวิน 4 ไม่เข้า 5 เจ้า 1 ครับชนะไป 4 เสมอ 2 แพ้ไป 4 ครั้งครับเยือนชนะอาแจกชนะเรเช่มาแพ้โรม่าทีมใหญ่ชนะเวโรนาแพ้บราก้าเจอทีมใหญ่ช่วงนี้สู้ไม่ได้ครับ กายารี่ครับพัก 6 วันเปิดบ้านเจอปาม่าครับลาซิโอพัก 6 วันครับเปิดบ้านเจอมอนซ่าครับกายารี่เจ็บ 2 ตัวไม่น่ามีปัญหาครับส่วนลาซิโอ เจ็บตัวทำเกมตัวหนึ่งครับผมแล้วก็พวกแบ็คที่เจ็บนะครับมีปัญหาก็ 95% ครับลาซิโอนะ วันนี้ลาซิโออันดับที่ 4 เจอกายารี่ 16 ครับข้างหน้าลาซิโอ 0.5 ครับ ข้างหน้า 0.5 มี 3 ครั้งลาซิโอ 1 3 1 2 0 2 ลาซิโอดีกว่าทั้งหมดครับ 100% ข้างหลังลบ5มี 2 ครั้งครับเป็นกายารี่ 50-50 นะครับตามกราฟลาซิโอก็ดูดีกว่า 70-30 ครับ กายารี่ในบ้านเจอทีมใหญ่ๆครับ เสมอเอซีมิลานแพ้อินเตอร์มิลานแพ้อตาลันตาครับ 0.5 มี 2 ครั้งชนะเคโมเนเซ่กับเลเช่นี่คือเขาเป็นคนเปิดนะ ลาซิโอเกมเยือนครับมีแพ้ปาม่าชนะมอนซ่า ชนะตัวของเรเช่ครับแล้วก็แพ้บาก้า 50-50 ข้างหลัง5มี 1 ครั้งชนะนาโปลีได้นะครับนะคู่นี้ก็ถ้าวัดตาม head to head ครับก็ลาซิโอสวยกว่าครับเบาๆคู่นี้นะแต่ว่าผมชอบ head to head 100% ลาซิโออยู่แล้วครับแต่ก็ 10 เกมหลังสุดก็ลาซิโอดูดีกว่านิดหน่อยครับตามกราฟก็ลาซิโอสวยกว่าอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆครับ คู่ต่อไปครับไปดูกิโรนาเปิดบ้านเจอรัสพันมัดครับเป็นบอลลาลิกาสเปนครับ ปัจจุบันกิโรนาอยู่อันดับที่ 8 ครับ win rate ในบ้านมี 50%ครับได้ 19 ประตูเสีย 15 ประตูครับรัฐพันมัดอยู่อันดับที่ 15 ครับเยือนมี 30%ได้ 12 ประตูเสีย 19 ประตูครับ พบกันมา 10 ครั้งครับกิโรนาเข้าวิน 5 ไม่เข้า 3 เจ้า 2 ครับชนะไป 6 แพ้ไป 1 เสมอ 3 ครับในบ้าน 4 เกมของกิโรนาชนะไป 2 และก็เสมอ 2 ครั้งข้อเสียคือมีสกอร์น้อยทุกแมตช์ในบ้านกิโรนาครับ ฟอร์มปัจจุบันกิโรนา10 เกมเข้าวิน 4 ไม่เข้า 5 เจ้า 1 ชนะไป 2 เสมอ 1 แพ้ไป 7 ครั้งครับในบ้าน 5 เกมครับแพ้เซนอนทีมใหญ่แพ้เซบีย่าทีมใหญ่ครับชนะบาเยิร์นลีดบ๊วยครับผมและแพ้ลิเวอร์พูลทีมใหญ่แพ้มาดริดทีมใหญ่ครับ รัฐพันมัดครับ10 เกมเข้าวิน 4 ไม่เข้า 4 เจ้า 2 ชนะไป 4 แพ้ไป 4 เสมอ 2 ครับเยือนชนะบาซ่าได้ด้วยนะครับชนะบอลถ้วยเสมอโซเซดัดบอลใหญ่ครับแพ้เอลเช่บอลถ้วยล่าสุดโดนมาดริดไป 4 ประตูครับ ตัวของคิโรนาครับ5 วันไปเยือนบินเบาครับรัฐพันมัด5 วันเปิดบ้านเจอเบียร์เรอันครับ ไม่มีข้อมูลนักเตะบาดเจ็บให้ดูสำหรับคู่นี้นะครับนะวันนี้กิโรนาข้างหน้า 1 ครับ ตาม head to head ครับข้างหน้าแพ้มี 1-0 กับ 6-0 แล้วก็ 1-0 head to head ถือว่าสวยมากสำหรับกิโรนานะครับข้างหลังของผ้ามีประมาณ 4 ครั้ง 6-0 5-0 0-2 1-2 50 50 แต่ตามกราฟถือว่ากิโรนาสวยครับ 10 เกมในบ้านของกิโรนาครับแพ้นอนนี่ตัดไปชนะเบริดโอเคลิเวอร์พูลซิเว่เขาไม่ได้ทีมเปิดอยู่แล้วนะครับนะมาดริดไม่ได้ทีมเปิดครับเปิดเซเอสปันยอลโอเคแล้วก็เนสโอเคโซวันโอเคครับเวลาเขาเป็นทีมเปิดไม่มีปัญหาครับกิโรนาสวยเลยครับ วัดพันมาร์เกมเยือนเจอแพงๆครับแพ้บียาร์เรอัล3ประตู นี่เขาเจอบอลถ้วยตัดไปแพ้แอดมิด2ประตูอันนี้ชนะบาซ่าได้ เขาเป็นคนเปิดอันนี้เสมอโซเซดาแพ้มาดริด4ประตูครับตามกราฟตาม head to head กิโรนาสวยกว่าชัดเจนครับผมคู่นี้ผมชอบกิโรนาเจ้าบ้านแบบชัดเจนเลยนะครับเป็นครับฟันธงครับชอบกิโรนาเจ้าบ้านครับสถิติไม่น่ามีสกอร์เยอะนะน่าคงจบเบาๆแบบเพราะว่า4เกมในบ้านกิโรนาไม่มีสูงเลยครับ คู่ต่อไปไปดูแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับมิดเดิลสโบครับเปิดบ้านเจอซันเดอร์แลนด์ครับ ปัจจุบันมิดเดิลอยู่อันดับที่ 7 ของลีกครับ win ในบ้านมี 46.7% ครับได้ 22 ประตูเสีย 15 ประตูครับซันเดอร์แลนด์อยู่อันดับที่ 4 ครับเยือนมี 40%ครับได้ 18 ประตูเสีย 14 ประตูครับ พบกันมา 10 ครั้งครับเจ้าบ้านเข้าวินไป 6 ไม่เข้า 4 ครับชนะไป 6 แพ้ไป 2 เสมอ 2 ครับในบ้าน 5 เกมเจ้าบ้านชนะไป 4 เสมอ 1 ข้อเสียคือทุกเกมในบ้านของมิดเดิลสโบนะสกอร์น้อยทุกแมตช์ครับ ฟอร์มปัจจุบันก็ไม่ดีครับ 10 เกมเข้าวิน 3 ไม่เข้า 7 ชนะไป 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ครับในบ้านชนะมีวอลครับเสมอเชฟฟิลด์เวนเดย์เสมอเบอร์ลี่เสมอคาร์ดิฟแพ้แบ็กเบิร์นแล้วชนะเวสต์บอมครับ 6 เกมในบ้านมีสกอร์เยอะครั้งเดียวน้อย 5 ครั้งครับ ซันเดอร์แลนด์ครับ 10 เกมเข้าวิน 5 ไม่เข้า 4 เจ้า 1 ครับชนะไป 5 เสมอ 4 แพ้ 1 ครับเยือนชนะสวอนซีเสมอแบล็กเบิร์นแพ้สโต๊กเสมอเบอร์ลี่ก็ชนะดับบี้เคาน์ตี้ครับ2ทีมครับเจ้าบ้านมิดเดิลครับ9วันไปเยือนเชฟฟิลด์ครับซันเดอร์แลนด์5วันเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดครับ วันนี้มิดเดิลสโบอันดับที่ 7 เจอซันเดอร์แลนด์อันดับที่ 4 ครับมิดเดิลสโบเปิดครับ 0.25 ครับ Head to Head 0.25 มีทั้งหมด 2 ครั้งครับ เป็นเสมอ 2 ครั้งเลยข้างหลังก็พลาดครับ มี 4 ครั้งครับมิดเดิลมี 5 ครั้งครับมิดเดิล6ครั้งครับขออภัยครับมิดเดิลชนะ 2 แพ้ 1 เสมอ 3 ครับ ตามกราฟออกมา 50-50 นะครับ 10 เกมมิดเดิลครับ 0.25 สุดเสมอไปครับลง5ก็ไม่ค่อยดีครับ ซันเดอร์แลนด์ครับ 0.25 เป็นยันเสมอมากกว่าครับ คือตามกราฟออกมานะ ตามกราฟออกมานะ ผมคิดว่า 50-50 ครับ ฟอร์มเจ้าบ้านก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไอฟอร์ม head to head อะเจ้าบ้านดีกว่า แต่พอ 10 เกมมามิดเดิลไม่ค่อยดีนะครับนัสซันเดอร์แลนด์ดูดีกว่า แต่วันนี้เรียกว่าข้างหน้าแปลกๆนิดนึงครับ ก็คู่นี้ก็เบาๆครับผมนะผมถ้าเกิดให้เชียร์คู่นี้นะผมชอบซันเดอร์แลนด์ครับ คู่ต่อไปดูเรบันเต้ครับเปิดบ้านเจอกับเรซซิ่งนะครับตัวเรซซิ่งเดอะฟอร์นี่ผมไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ครับ เป็นสเปน2นะสเปนเซกุนด้าครับปัจจุบันเรบันเต้อยู่อันดับที่4 win rate บ้านมี 54.5%ครับได้ 24 ประตูเสีย 13 ประตูครับส่วนทีมเยือนครับ เยือนมี 18.2%ครับได้ 6 ประตูเสีย 15 ประตูพบกันมา 5 ครั้งนะครับผมนะเจ้าบ้านเข้าวิน 4 ไม่เข้า 1 ครับเจ้า 1 ครับชนะ 3 เสมอ 2 ในบ้าน 2 เกมชนะทุกแมตช์ครับ ฟอร์มปัจจุบันเรบันเต้ครับกลางๆ 10 เกมเข้าวิน 5 ไม่เข้า 3 เจ้า 2 ชนะไป 5 แพ้ไป 1 เสมอ 4 ครับในบ้าน 5 เกมของเรบันเต้ครับเขาชนะไป 3 ครั้งเสมอ 2 ในบ้านไม่แพ้ 5 เกมในบ้านสกอร์เยอะ4น้อย1ดูดีมากๆครับ ส่วนทีมเยือนครับ 10 เกมเข้าวิน 4 ไม่เข้า 6 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ไป 5 ครั้งครับเยือนภาพรวมมีชนะบารักโอโดในบอลถ้วย ชนะกิคอน แพ้ซาราโกซ่าก็โดนสตันเดย์ไป 6 ประตูครับ วันนี้ 2 ทีมพักประมาณ 5 วันครับเจ้าบ้านเดี๋ยวไปเยือนบาราก้าครับส่วนทีมเยือนเดี๋ยวไปเจอคาสเตลอนครับ วันนี้เรบันเต้ครับอันดับที่ 4 เจอ 20 ครับเรบันเต้ข้างหน้า 1.25 ครับ Head to Head ไม่เคยแพงขนาดนี้ครับก็ข้างหลังของผ้าเรบันเต้ก็ไม่มีครับ 10 เกมของเบนเต้แพงๆโอเคไม่มีแพงเท่าไหร่นะ ทีมเยือนครับเจอแพงๆเป็นคนเปิด คืออย่างมากก็ยันเสมอได้ประมาณนี้ครับผมแต่ตามกราฟออกมาเฉยๆนะครับผมนะ10 เกมกลางๆทั้งคู่แต่ถ้าเชียร์เรบันเต้ดีกว่าตาม Head to Head เรบันเต้น่าสนใจกว่าครับ คู่นี้ข้ามได้ข้ามนะผมคิดว่าไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ครับ คู่ต่อไปดูโปรตุเกส2คู่ครับโมราเรนเซ่เปิดบ้านเจอบราก้าคู่แรกครับคู่นี้เตะเวลา 1:45 ครับ ปัจจุบันเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ 11 ครับเกมในบ้านมี 44.4% ได้ 11 ประตูเสีย 9 ประตูยิงไม่เยอะครับบราก้าอันดับที่ 4 ครับเยือนมี 77.8% ได้ 13 ประตูเสีย 4 ประตูครับ พบกัน 10 ครั้ง Head to Head ชัดเจนครับเจ้าบ้านชนะ 2 แพ้ไป 8 ครับเข้าวิน 1 ไม่เข้า 4 เจ้า 3 ครับ ชนะเกมในบ้าน 4 เกมหลังสุดเขาชนะไป 1 ครั้งแพ้ไป 3 สกอร์เยอะ3 น้อย 1 ครับ ฟอร์มเจ้าบ้านปัจจุบันไม่ดีครับ 10 เกมเข้าวิน 2 ไม่เข้า 8 ชนะไป 2 เสมอ 3 แพ้ไป 5 ครั้งก็8 เกม7 เกมหลังสุดครับ <coughs> ไม่เข้าวินสักแมตช์เลยครับเกมในบ้านภาพรวมก็ชนะปอร์โต้ทีมใหญ่ ชนะลิสบอนทีมใหญ่ได้ครับผมมีแพ้ปอร์โต้ทีมใหญ่ในบอลลีกครับแล้วก็เสมอ SAD ก็เสมอตัวของเฟเรนเซ่ครับ ส่วนบราก้าครับกลางๆ 10 เกมเข้าวิน 5 ไม่เข้า 5 ครับผมนะชนะไป 6 แพ้ไป 3 เสมอ 1 ครับเยือนชนะซันตาคาราชนะเบนฟิก้าแพ้เบนฟิก้าชนะอามาโดราก็แพ้แซงกิรุสล่าสุดเปิดบ้านชนะลาซิโอตาซิโอแชมป์อยู่แล้วไม่เอาอะไรแล้วครับผมนะ เจ้าบ้านครับพัก 6 วันครับไปเยือนเบนฟิก้าครับบราก้า 3 วันไปเยือนเบนฟิก้าครับโอ้โหเบนฟิก้าเตะถี่มากนะครับผมนะตัวเจ็บเจ้าบ้านมี 2 ตัวไม่ส่งผลหรอกครับนะ วันนี้บราก้าอันดับที่ 4 เจออันดับที่ 10 เจ้าบ้านครับข้างหน้าบราก้า 0.5 ครับ <coughs> กินน้ำสักครู่นะครับ ข้างหน้าบราก้า 0.5 มี 2 ครั้งครับ 1-0 โมเรนเซ่ 2-3 บราก้าครับ ข้างหลังงบ5มี 3 ครั้งครับบราก้าบราก้าแล้วก็แพ้ครับกลางๆค่อนไปทาง 50-50 แหละนะครับ ฟอร์มเจ้าบ้าน 10 เกมครับเสมอเบนฟิก้าได้ชนะปอร์โต้ชนะลิสบอนมีแพ้ปอร์โต้1ครั้ง 0.5 มี 1 ครั้งเสมองบ5ต่ำครับเจ้าบ้านโอเคบราก้า 0.5 ไม่มีข้างหลังงบ5โอเคกลางๆ 50-50 ครับคู่นี้บราก้ามาเยือนด้วยครับฟอร์มเจ้าบ้านเจอทีมใหญ่ก็เอาเรื่องอยู่ครับนะคู่นี้ผมขอเบาๆครับชอบเจ้าบ้านมากกว่านะครับน่าดูเจ้าบ้านครับ คู่ต่อไปไปดูตัวของริโออาฟครับเปิดบ้านเจอปอร์โต้ครับปัจจุบันริโออาฟอยู่อันดับที่ 10 ของลีกครับ win rate บ้านมี 44.4% ครับ ได้ 14 ประตูเสีย 13 ประตูสำหรับฟอร์มเจ้าบ้านครับนะส่วนตัวของปอร์โต้ครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ 3 นะครับผมปอร์โต้อันดับที่ 3 นะแล้วก็ win rate เกมเยือนมี 44.4% นะครับเพื่อนๆครับ 44.4% ได้ 16 ประตูเสีย 12 ประตูครับตัวปอร์โต้ครับพบกันมา 10 ครั้งตอนนี้ที่เห็นครับผมริโออาร์เจอปอร์โต้เข้าวิน 7 ไม่เข้า 3 ครับเข้าวินดีมากนะแต่แพ้ตลอดครับชนะไป 1 จาก 10 เกมเสมอ 2 แพ้ไป 7 ครั้งครับในบ้าน 4 เกมของริโออาร์เจอกับปอร์โต้เขาชนะไป 1 แพ้ไป 3 นะครับตามกราฟก็ถือว่าโอเคครับสำหรับริโออาร์น่าจะมีสกอร์เยอะนะครับคู่นี้ครับ ปัจจุบันริโออาร์10 เกมเข้าวิน 6 ไม่เข้า 4 ครับชนะไป 4 แพ้ไป 3 เสมอ 3 ครับในบ้าน 4 เกมสุดเขาชนะไป 2 แพ้ 1 เสมอ 1 ข้อดีคือมีสกอร์เยอะทุกแมตช์นะครับ ปอร์โต้การเข้าวินไม่ค่อยดีครับ10 เกมเข้าวิน 3 ไม่เข้า 7 ครับชนะไป 5 แพ้ไป 4 เสมอ 1 ครับเยือนชนะโมโรเรนซี่แพ้ลิสบอนแพ้ นาซิอองนาแพ้กิลเซนเต้ล่าสุดชนะมัคคาบี้ในบอลยูฟ่าครับ เจ้าบ้านพัก 3 วันครับไปเตะบอลถ้วยปอร์โต้ 4 วันครับเปิดบ้านเจอสปอร์ติ้งลิสบอนบิ๊กแมตช์เหมือนเดิมครับวันนี้ปอร์โต้อันดับ3เจอ11ข้างหน้าปอร์โต้ 1.25 ครับ 1.25 มี 2 ครั้งครับ 0-1 ปอร์โต้ 1-2 ปอร์โต้ตามกราฟโอเคข้างหลังลบ5มี 3 ครั้งครับเป็นปอร์โต้ชนะทั้งหมดตามกราฟปอร์โต้โอเคนะวันนี้นะ ริโออัพ10 เกมล่าสุดเจอทีมใหญ่ไม่มีเท่าไหร่ครับเจอลิสบอนแพ้ลิสบอนนะครับ ส่วนปอร์โต้เกมเยือน มาตรฐานนี่มีเสมออันเดอร์เรทไปครับแพ้ลิสบอนเจอทีมใหญ่นี่ชนะมาคาบี้ครับอาจจะชนะแต่คงไม่ขาดตาม head to head อะคุณอยู่ที่นั่นชอบนะแต่ผมว่าปอร์โต้ช่วงนี้น่าเชียร์มากกว่าครับนะคู่นี้ส่วนตัวครับชอบปอร์โต้นิดนึงครับ ไปดูคู่สุดท้ายครับบอลแถมครับตัวของกาเซียนแท็บบีบีครับผมนะเปิดบ้านเจอกราตาสลายนะครับบอลตัวเคลียร์ครับ เจ้าบ้านปัจจุบันอันดับที่ 9 ครับ win rate ในบ้าน 60% ได้ 13 ประตูเสีย 4 ประตูครับส่วนการาอันดับที่ 1 ครับเยือนมี 88.9% ได้ 25 ประตูเสีย 8 ประตูครับ พบกันมา 10 ครั้งครับเจ้าบ้านเข้าวิน 3 เจ้า 1 ไม่เข้า 5 ครั้งครับชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ไป 8 ครับในบ้าน 4 เกมเจ้าบ้านชนะไป 1 แพ้ไป 3 ข้อดีคือมีสกอร์เยอะทุกแมตช์ครับ แล้วก็ฟอร์มปัจจุบันเจ้าบ้านครับ 10 เกมเข้าวิน 4 ไม่เข้า 5 เจ้า 1 ชนะไป 6 แพ้ไป 2 เสมอ 2 ในบ้านภาพรวม 6 เกมครับ 7 เกมในบ้านดูดีมากๆครับ เก็บ clean sheet ได้ทุกแมตช์ชนะไป 6 เสมอ 1 ฟอร์มดีมากครับ ส่วนการาครับ 10 เกมเข้าวินครั้งเดียวเจ้า 1 ไม่เข้าถึง 8 เกมติดกันครับ แล้วก็ 10 เกมชนะไป 5 ครั้งเสมอ 4 แพ้ 1 ครับ เสมอมันโมชนะเคเซริสปอร์ครับ ชนะอิตันบูบูยุกเซกครับ เสมอฮาเตสปอร์ล่าสุดครับไปเยือนแพ้อาแจกเดอะฮอนแลนด์ครับ เจ้าบ้านพัก 3 วันเจอกัสเต็ปครับ การา 3 วันไปเยือนโบรุสปอร์บอลถ้วยทั้งคู่นะครับ การาอันดับที่ 1 เจออันดับที่ 9 ครับ ข้างหน้าการา 1.25 ครับ Head to Head ไม่มีขนาดนี้ครับ แล้วก็ข้างหลังการาขาวมี 2 ครั้ง 3-1 กับ 0-3 มีสกอร์เยอะน่าสนใจที่สุด กาเซียนฟอร์มในบ้านดีมาก ส่วนการาเกมเยือนกลางๆ ไม่ดีไม่แย่นะครับนะช่วยการาฟอร์มไม่ค่อยดีเจอเจ้าบ้านที่ 10 เกมฟอร์มดีมากด้วยซ้ำอ่ะ แต่พอดูจาก Head to Head ครับผมนะ ผมคิดว่าเฉือนๆ1-2 น่าสนใจที่สุดครับคุณน่ามีสกอร์เยอะน่าสนใจที่สุดนะครับผมนะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ 10 คู่วันนี้อ่ะ7คู่วันนี้ขอไปครับ อันนี้คือบอลที่บอลใหญ่เกือบทั้งหมดที่เตะในวันจันทร์นะครับ ที่เราวิเคราะห์กันนะขาดพวกบอลอาเจนพวกนี้เองนะครับผมมา ทีมก่อนนะครับ วันนี้ครับน่าดูเชลซีลาซิโอกิโรนาครับผมน่าดูซันเดอร์แลนด์เดบันเต้ครับ น่าดูบอเรนเซ่ครับปอร์โตแล้วก็การานะครับผมแล้วก็ทีมที่ผมคิดว่าแมตช์ที่คิดว่าน่ายิงนะครับเชลซีลาซิโอน่ายิงกันเยอะครับปอร์โตการาชื่อเสียงน่ายิงกันเยอะครับผมนะสามทีมน่าดูวันนี้ครับเชลซีครับ1คู่ลาซิโอ1คู่แล้วก็กิโรนาครับ3คู่ง่ายๆครับผมนะไทยใน YouTube เหมือนเดิมครับเงื่อนไขเดิมเลยครับติดตามช่องจอนครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับผมมีอะไรให้ปรับปรุงคอมเมนต์ใน YouTube ได้เลยนะครับขอบคุณท่านที่มาเชียร์นะครับผมขอให้เป็นวันที่ดีกับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ